อากาศมาเล่นแบบเกมแบบ Friday Night Funkin' กันบ้างนะแบบ จากที่เล่นมาครับมันนานแสนนานนะครับ แต่ผมเนี่ยก็แค่มาเล่นจองเล่นเฉยๆนะแบบ เนี้ย โคตรยากนะ มันจะยากแค่ไหนกันนะผมไปฝึกซ้อมมาแล้วหนึ่ง หนึ่งครั้งเออแต่ไม่รู้ด้วย กดพลาดทุกครั้ง <laughs> เอ้ยมาละ โอ้เฉียว โคตรโหดเลยครับแบบ ถ้าผมเล่นไปเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนครับผมก็แค่ลง มาเล่นลง มีสองอันเหรอ ผมว่าลองอันข้างล่างดูก่อนนะเอาโหมดอันนี้ด้วยกัน ขนาดโหมดที่ผมยัง เกือบไม่ชนะเออโหมดนี้มันจะแค่ไหนเชียวครับทุกคน ตอนที่ผมเล่นมาฝึกซ้อมมาแล้วนะ นั่นแหละขนาดโหมดที่ผมยังเกือบจะไม่ เกือบจะตายครับทุกคน โอ้โห มันจะเป็นยังไงครับ ว้าว ว้าวว้าวว้าว ยากแค่ไหนกันมาดูกันเลย นะผมก็จำปุ่มได้บททุกอันแล้วนะทุกคน ก็มาดูกันเลยว่า มันจะเป็นยังไงบ้าง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็กดยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ต้องรอปุ่มพวกเราขึ้นมา เละเชี่ยกดไม่ทัน เอ้ยทุกคน เอ้ยไม่กดไม่ทัน ก็ยากอยู่นะเนี่ยทุกคนโอ้โห ผมก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะแบบเล่นเกมนี้เพิ่งมาเล่นไง ก็เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่ นี่ครับ ถ้ามีเสียงรบกวนหรือว่าอะไรก็ขออภัยด้วยนะ โอ้ตายแล้วหนึ่งรอบ แม่ประตูมันเป็นเนี่ย อีตาประตูมันเป็นอย่าง ประตูมันเป็นอย่าง อีตาประตูมันเป็นอย่าง ห่วย มาครับ ผม คือจะไปผ่าน อุ้ยเชี่ย อย่างนี้ยากครับอย่างนี้ยาก กดไม่โดนสักครั้ง ตีข้างเดียวปุ๊บพังลงมาเลย แบบตีเบาๆแบบเล่นเล่น โอ้มันก็น่าเล่น อุ้ยมันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนตายไปหนึ่งรอบ โอ้ย เชี่ยวก็จะตายแล้ว พาร์ทที่หนึ่งวันกูยังตายนะ เอ๊ะ ว่าแล้วครับทุกคน ว่าแล้วว่าแล้ว no บอไปกิน อิมมามาแล้ว โอ้ตายไปสองรอบแล้วครับทุกคนจะเป็นยังไงไหมเนี่ยโอ้โหเสียงมันโคตรดังเลย ฟังเสียงกล้อง แบบตายโคตร เยอะครั้ง ผมกังวลแล้วว่าผมจะ แบบ ชนะมันหรือเปล่า ผมกังวลนะว่าผมเนี่ยจะชนะมันได้หรือเปล่า ผมกังวลเรื่องนี้แหละโอ้ เมื่อกี้แบบได้หลุดครับ โอ้โหอย่างยาก อ๋อ อะ ตายแล้วครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะเพราะว่าผมตายบ่อยเกินไปเดี๋ยวผมไปทำคลิปภาคสองแน่นอน